สวัสดีเด็กๆ วันนี้มาพบกับ มิสเตอร์ Berry ใน Active Kids สาระการเรียนรู้ ธรรมชาติรอบตัวหน่วย รอบรู้วิทยาศาสตร์ เรื่องพลังงานในชีวิตประจำวัน Energy in our daily lives. Energy. E N E R G Y. Energy. พลังงานแสงอาทิตย์หรือ Solar energy. S O L A R. Solar. พลังงานแสงอาทิตย์ให้ความร้อนและความอบอุ่นกับเราในแต่ละวัน ความร้อนจากแสงอาทิตย์ยังช่วยทำให้ผ้าที่เปียกแห้งได้ด้วยนะครับ พลังงานลม Wind energy. W I N D. Wind. เด็กๆรู้ไหมว่า พลังงานลมนั้นมีประโยชน์มากมายเลยนะครับ เช่น การทำให้กังหันลมหมุนเพื่อสร้างพลังงานไฟฟ้า หรือเวลาเด็กเล่นว่าวก็ต้องใช้พลังงานลมเหมือนกันนะครับ พลังงานน้ำ หรือ hydropower. H Y D R O P O W E R. Hydropower. เอ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่า พลังงานน้ำเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เราสามารถสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อเอาไฟฟ้านั้นมาใช้ในบ้านของเรานั่นเอง พลังงานจากเครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆ มาดูกันสิว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเรานั้น ให้พลังงานอะไรกันบ้าง Heat. H E A T Heat ความร้อน มีอะไรบ้างเอ่ย เตารีด เตาไฟฟ้า ให้พลังงานความร้อนนั่นเอง Light. L I G H T Light เด็กๆรู้ไหมว่า มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างที่ให้แสงสว่างกับเรา ถูกต้องแล้ว หลอดไฟกับโคมไฟนั่นเอง Sound. S O U N D Sound เอ๊ะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างนะ ที่ให้เสียงกับเรา เก่งมากเลยครับเด็กๆ ทีวี และเครื่องขยายเสียงนั่นเอง Cool. C O O L Cool แล้วมีอะไรบ้างที่ให้ความเย็นกับเรา เด็กๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว แอร์กับพัดลมนั่นเอง เด็กๆเห็นรูปห้องครัวไหมครับ เด็กๆมาช่วยมิสเตอร์เบอรี่หาอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้ากันเถอะ เดี๋ยวมิสเตอร์เบอรี่จะให้เวลาเด็กๆนะครับ เด็กๆหากันเจอไหมครับ เดี๋ยวมาดูเฉลยพร้อมกันเลย เตาปิ้งขนมปัง เตาไมโครเวฟ เตาอบไฟฟ้า ตู้เย็น แล้วก็กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้า เก่งมากเลยครับเด็กๆ เด็กๆ มาช่วยมิสเตอร์เบอรี่หาเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อกันเถอะ ในรูปเป็นห้องรับแขก ดูสิว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดกี่ชิ้น เด็กๆหาเจอไหมครับ เดี๋ยวมาดูเฉลยพร้อมกันเลย เครื่องขยายเสียงหรือลำโพงนั่นเอง ทีวี และก็โคมไฟ เด็กๆเก่งมากเลยครับ ที่ช่วยมิสเตอร์แบรี่หาครบทั้งสามชิ้นเลย เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนเรื่องพลังงานในชีวิตประจำวัน และก็เครื่องใช้ต่างๆในบ้านที่ให้พลังงานกับเรา สนุกไหมครับ และที่สำคัญเด็กๆต้องช่วยคุณพ่อ คุณแม่ ประหยัดพลังงานไฟฟ้าในบ้านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ มิสเตอร์เบอรี่ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะ See you later. Goodbye.